ที่บ้านใครครับที่มีพัดลมติดผนังแบบนี้นะครับ พอใช้ไปนานๆแล้วสายนี้มันขาดนะหรือว่ามันดึงไม่ไปนะมันไม่ขยับเลยนะอย่างตัวนี้ มีวิธีแก้ไขแล้วก็อัปเกรดพัดลมจากพัดลมดึงแบบนี้นะครับมาเป็นพัดลมใช้รีโมทนะโดย เพิ่มแผงวงจรเข้าไปค่าใช้จ่ายนะครับรวมแล้ว ไม่ถึง100นะครับเราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับง่ายๆเดี๋ยวผมจะ แสดงวิธีทำให้ดูนะครับ
ก่อนอื่นนะครับเราจะมาดูแผนผังการเชื่อมต่อสายไฟ อันดับแรกมาดูที่ปลั๊กไฟก่อนนะครับมันจะมีสายอยู่2เส้นคือสายสีน้ำเงิน นะครับแล้วก็สายสีน้ำตาล สายสีน้ำเงินให้เรานำมาต่อเข้ากับช่อง N นะครับ สายสีน้ำตาลเราก็ต่อเข้ากับช่อง L ส่วนสายต่างๆที่มาจากพัดลมนะครับ สายสีขาว เรามาต่อกับช่องคอมตรงนี้นะครับ และที่เหลือก็จะเป็นสีน้ำเงิน มาเข้าที่ช่อง SW ซึ่งเป็นมอเตอร์สายนะครับ และสีดำ มาเข้าช่องหมายเลข1สีน้ำตาลช่องหมายเลข2แล้วก็สีแดงช่องหมายเลข3นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการต่อนะครับ
นะครับ สีน้ำตาลให้ใส่ ตรงตัว L นะครับ สีน้ำเงินให้ใส่ตรงตัว N สีขาวจากสายนี้ ให้มาเข้าที่ คอมนะครับ สายสีน้ำเงินนะครับจะต่อเข้ากับตัวสวิง หรือ SW ตรงนี้นะครับ ต่อไป สีดำ ก็จะเป็น speed พัดลมเบอร์1นะครับแล้วก็เข้ากับช่องเลข1ตรงนี้นะ ต่อไปนะครับสีน้ำตาลเป็น speed 2นะครับต่อเข้ากับเบอร์2สุดท้าย สีแดง เป็น speed 3นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ต่อครบเรียบร้อยนะฮะสาย neutral คอม line นะครับสวิงเบอร์1เบอร์2เบอร์3ครบแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอินฟราเรดสำหรับรับสัญญาณรีโมทนะฮะอันนี้ไม่ต้องเจาะ เพราะว่าสามารถที่จะรับจากข้างในได้นะฮะเราก็เอาไว้ใกล้ๆแถวๆบริเวณข้างหน้านะจากนั้นเราก็ เอาใส่เข้าไปเหมือนเดิมหาที่เจาะหรือว่าติดกาวก็ได้นะครับถ้าเราไม่มีสว่านเราก็ติดกาวไว้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ตอนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ ตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถอดสายออกไปที่เรียบร้อยไม่มีสายอะไรแล้วนะครับต่อไปเราก็จะใช้รีโมทนะฮะ ตรงนี้ผมก็สอดตัวรับสัญญาณอินฟราเรดออกมาไว้ข้างนอกตัวนี้นะครับแทนสายนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดู ว่า รีโมทตัวนี้จะใช้ได้ไหมนะครับ ปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เร่ง speed อยู่ในที่เดียวกัน นี่นะครับ speed ตัวนี้มันก็จะเป็นวนไปเรื่อยๆนะครับ1กดอีกครั้งเป็น speed 2กดอีกครั้งเป็น speed 3แรงที่สุดแล้วก็กลับมาที่ speed 1เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูที่ ปุ่มสวิงนะครับปุ่มสายกดสายตรงนี้นะครับสวิง นี่เห็นไหมครับ สายแล้ว กดหยุด เห็นไหม ทีนี้เมื่อเราจะปิดพัดลมเราก็มากดที่ปุ่ม off ตรงนี้ เป็นการปิดพัดลมนะ ปิดแล้วเรียบร้อย นะครับสะดวกสบายไหมครับ ถ้าชอบนะครับกดไลค์กดแชร์หาสาระดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ให้กับเพื่อนๆได้นำไปใช้กันต่อนะครับ